สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง UpFuture Channel ครับ สำหรับข่าวของเราในวันนี้นะครับ เราจะมาติดตามข่าวแผนพัฒนาสนามบินดอนเมืองเฟสที่ สาม นะครับ โดยทางทอท.เตรียมคลอด ที โอ อาร์ การประมูลออกแบบรายละเอียดการก่อสร้างนะครับ ซึ่งคาดว่าจะได้ผู้ชนะในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ รายละเอียดของข่าวติดตามได้ทาง UpFuture Channel ได้เลยครับ รายงานข่าวจากกระทรวงคมนาคมได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าโครงการพัฒนาท่าอากาศยานดอนเมืองระยะที่ สาม นะครับ ในวงเงินประมาณ สามจุดสอง หมื่นล้านบาท โดยระบุว่า ปัจจุบันบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือว่าทอท.อยู่ระหว่างทบทวนปรับแผนก่อสร้างโครงการดังกล่าว เพื่อให้สอดคล้องกับวิถีปกติใหม่นะครับ หรือว่า New Normal ซึ่งท่าอากาศยานจำเป็นจะต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคม ซึ่งตอนนี้ทางทอท.ต้องไปปรับแผนก่อสร้างใหม่ ปรับการใช้สอยงานบางส่วนภายในอาคารผู้โดยสารให้สอดรับกับมาตรการทางสาธารณสุข ต้องมีพื้นที่เว้นระยะห่างทางสังคม รวมทั้งอาจจะนำโครงการก่อสร้างหลุมจอดอากาศยานทางด้านทิศเหนือของท่าอากาศยานดอนเมืองเพิ่มเติม สิบสอง หลุมเข้ามาร่วมในโครงการนี้ด้วย เพื่อพัฒนาไปพร้อมกัน ซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับ ทางทอท.มีการประเมินว่าเร็วๆนี้จะทบทวนปรับแผนการก่อสร้างดังกล่าวแล้วเสร็จ ซึ่งจะรายงานกระทรวงคมนาคมทั้งในส่วนของแผนที่ปรับปรุงการแก้ไขและวงเงินการลงทุน หลังจากนั้นจึงจะจัดทำรายละเอียดเงื่อนไขการประกวดราคาหรือว่า ที โอ อาร์ เพื่อหาผู้รับจ้างออกแบบรายละเอียดการก่อสร้างโครงการ โดยคาดว่าจะได้ผู้ชนะการประมูลภายในเดือนธันวาคมนี้ ในขณะที่แผนดำเนินการนะครับจะใช้เวลาออกแบบรายละเอียดก่อสร้างประมาณ หนึ่ง ปี จากนั้นจึงจะเสนอโครงการพัฒนาท่าอากาศยานดอนเมืองเฟสที่ สาม ให้สำนักงานสภาพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติ แล้วก็คณะรัฐมนตรีพิจารณาเห็นชอบต่อไป ก่อนที่จะเข้าสู่ขั้นตอนการเปิดประมูลหาผู้รับจ้างในการก่อสร้าง รายงานข่าวยังระบุอีกนะครับว่าจากการประเมินแผนงานในขณะนี้ ต้องยอมรับว่าโครงการพัฒนาท่าอากาศยานดอนเมืองเฟสที่ สาม จะล่าช้ากว่าแผนที่วางไว้ประมาณ หนึ่ง ปีนะครับ ซึ่งเดิมมีแผนจะก่อสร้างประมาณต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะใช้ระยะเวลาในการก่อสร้าง สาม ปีจึงแล้วเสร็จ แล้วก็เปิดให้บริการประมาณปี สองพันห้าร้อยหก สิบแปด แต่ยืนยันว่าความล่าช้าที่เกิดขึ้นจะไม่ส่งผลกระทบต่อการให้บริการผู้โดยสาร และถึงแม้ว่าแผนงานของสนามบินดอนเมืองเฟสที่ สาม จะล่าช้านะครับ แต่ทางทอทยืนยันว่าจะไม่กระทบการให้บริการ เพราะสถานการณ์โควิดยังรุนแรง ปริมาณผู้โดยสารที่ใช้บริการสนามบินยังค่อนข้างน้อย และประเมินว่าจะใช้เวลาราว สามถึงสี่ ปีนะครับ ผู้โดยสารถึงจะกลับมาฟื้นตัวเป็นปกติ ทั้งนี้นะครับ ถ้าหากมีสายการบินเปิดทำการบินได้ปกติแล้วนะครับ คาดว่าผู้โดยสารคงยังไม่ถึงวันละ หนึ่งหมื่น คนนะครับ จากปกติก่อนเกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ผู้โดยสารจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง แสนคนต่อวัน สำหรับแผนงานเดิมนะครับ โครงการพัฒนาท่าอากาศยานดอนเมืองเฟสที่ สาม จะประกอบไปด้วย หนึ่ง งานรื้ออาคารผู้โดยสารภายในประเทศ อาคารเทียบเครื่องบินหมายเลข หก เดิม เพื่อก่อสร้างเป็นอาคารผู้โดยสารหลังที่ สาม นะครับ หรือว่า Terminal สาม สอง ระบบขนส่งผู้โดยสารอัตโนมัติ หรือว่า เอ พี เอ็ม สาม การปรับปรุงคลังสินค้า สี่ ขยายระบบจราจรเป็นถนน หก เลน ทั้งทางราบและก็ทางยกระดับ เพื่อรองรับปริมาณรถที่เพิ่มขึ้น ห้า ก่อสร้างอาคารสำนักงาน แล้วก็ หก ปรับปรุงระบบสาธารณูปโภค ครับ นั่นก็คือเรื่องราวของการพัฒนาสนามบินดอนเมืองเฟสที่ สาม มูลค่า สามจุดสอง หมื่นล้านบาทนะครับ ความคืบหน้าของโครงการต่างๆ เพื่อนๆสามารถติดตามได้ทาง UpFuture Channel ในตอนต่อๆไปได้เลยครับ